ทำต,ตามที่ผมได้ใาทำมาเลยนะครับก็ลิงก์ตัวโกงจะอยูด่ด้านล่างคลิปและเอรอมตักสามสามถึงห้านาทีแล้วก็จะได้ตามที่กำหนดไว้เดี๋ยวเรามาเข้าเกมดูเราจะมาเข้าแอปนี้ดูก่อนนะเดี๋ยวจะดูว่ามีอีแต้มครับตอนนี้ต้องสร้างบัญชีใหม่ หรือเท็เอนจีเดิมก็ได้แต่ต้องล้างข้อมูลแล้วก็โหลดแอปนี้ที่ที่ผมทิ้งไว้ตายลนะิงเงย